เมื่อเราได้สวดมนต์บูชา พระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูกพอสบายสบาย เปลือกตาไม่ถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะ เอาพอสบายสบาย อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ ต้องให้รู้สึกสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวนะ ให้รู้สึกสบาย ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบนใบหน้าศีรษะ ลำคอบ่าไหล่แขนทั้งสอง ถึงปลายนิ้วมือ ต้องผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณลำตัว ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้า ต้องผ่อนคลาย ต้องสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน และยอมเสียเวลาตรงนี้สักนิดหนึ่ง เป็นเรื่องสำคัญนะจ๊ะต้องผ่อนคลาย แล้วก็ทิ้งทุกอย่าง วางทุกสิ่ง คือต้องปลดต้องปล่อยต้องวาง ต้องคลายความผูกพัน จากเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ต้องปลดต้องปล่อยต้องวาง ต้องคลายความผูกพัน จากทุกสิ่งดังกล่าว ทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลก ต้องวางอารมณ์จิตให้ได้อย่างนี้นะจ๊ะ เหมือนเราอยู่คนเดียวในโลก แล้วก็ทำใจให้ใสๆ ให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งดังกล่าวนะจ๊ะ ใจต้องใสๆ ใจเย็นๆ ใจต้องเบิกบาน ต้องแช่มชื่น เนี่ยปรับตรงนี้ให้ได้ซะก่อนนะจ๊ะ พอเราปรับตรงนี้ได้ ใจเราเกลี้ยงแล้ว เราก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน คือนำความเห็นความจำความคิดความรู้ รวมหยุดเป็นจุดเดียว จำง่ายๆว่ามันนึกคิดเรื่องเดียว ไม่หยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ โดยสมมติว่าเรานิ้วชี้กับนิ้วกลางนำมาวางซ้อนกัน แล้วนำไปทาบตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสอง เหนือขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7แต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆเราก็ประมาณเอา พออยู่ในบริเวณกลางท้อง ในตำแหน่งที่เรามั่นใจว่าเหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ แต่ว่าเราต้องรู้จัก ศึกษาเรียนรู้ไว้ว่า ตำแหน่งฐานที่7ที่ตั้งของใจเหล่านี้เนี่ย เป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ตำแหน่งอื่นเนี่ยยังดับทุกข์ไม่ได้ ยังเข้าถึงความสุขที่แท้จริงไม่ได้ ยังเห็นแจ้งรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมไม่ได้ ต้องตำแหน่งตรงนี้นะจ๊ะ ที่หยุดใจของเรา ฐานที่7ตรงนี้นะ นอกจากไปที่มาเกิดของเรา และไปเกิดของเรา ในที่พระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ประมาณใช้คำว่าที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น เกิดดับหลับตื่นอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย มาเกิดใจก็ต้องหยุดนิ่งตรงนี้ เมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้วถึงวาระสุดท้ายของชีวิต จะ ตาย ด้วยอาการใดก็ตาม จะโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าอุบัติเหตุเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ใจจะมาอยู่ที่ตรงนี้ อย่างกระทันหันมั่งอย่างค่อยเป็นค่อยไปมั่ง แล้วก็เคลื่อนลดไปเลยตามฐานต่างๆ แล้วก็ไปแสวงหาที่เกิดใหม่ เพราะฉะนั้นที่เกิดที่ตายหรือที่เกิดที่ดับก็อยู่ที่ตรงนี้ เป็นกายมนุษย์หยาบแล้วเนี่ยเวลาหลับใจก็ไปจะมาอยู่ตรงนี้ ตื่นก็เริ่มจากตรงนี้ เพราะฉะนั้นฐานที่7จึงสำคัญมาก ที่เราจะต้องทำความรู้จักเอาไว้ให้ดี โดยเฉพาะ ที่สำคัญที่สุดคือ เป็นตำแหน่งเดียว ที่จะทำให้เรานี่หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ จากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามารได้ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียว เมื่อบารมีเต็มเปี่ยมแล้ว ท่านทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง ไม่ติดไม่ข้องอะไรเลย ใจท่านจะไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนี่ยวไม่รั้งในเรื่องคนสัตว์สิ่งของ แม้กระทั่งชีวิตของพระองค์ ชีวิตก็ ไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนี่ยวไม่รั้งไม่เสียดายนะ ใจของท่านก็พอหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ตรงฐานที่เจ็ด พอถูกส่วน คือใจมันเกลี้ยงเกลี้ยง ไม่ติดอะไรเลยเนี่ย ก็ตกโสนก็ไปสู่ภายใน เหมือนหล่นจากที่สูงกัน ปุ๊บลงไป แล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ แต่ว่าใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจรไนแล้ว ไม่มีขนแมวไม่มีตำหนิ คือใส บริสุทธิ์ อย่างน้อยเหมือนน้ำใสๆเหมือนกระจกใสๆกระทั่งไปถึงเพชรใสๆหรือใสเกินความใสใดๆในโลก ใส บริสุทธิ์ ขนาดก็ อย่างเล็กก็เหมือนดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้แล้วแต่ ตามกำลังบารมีที่ ไม่เท่ากันนะ จะสว่าง เหมือนดวงอาทิตย์ ตอนเที่ยงวัน หรือยิ่งกว่านี้นะจ๊ะ อย่างน้อยก็อย่างนี้นะ ปรากฏเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ธรรมดวงนี้เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นธรรมดวงแรก ซึ่งเป็นต้นทางไปสู่ การบรรลุ มรรคผลนิพพาน หรือไปสู่อายตนะนิพพาน จะเป็นดวงใสๆซึ่ง เรียกหลวงปู่ พระผู้ปราบมารที่เรียกว่าดวงปฐมมรรคบ้าง เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน เมื่อเห็นธรรมดวงนี้ ไม่ช้าก็จะเห็นพระตถาคตเจ้าซึ่งอยู่ภายใน สัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ใจท่านจะมาหยุดตรงนี้ นิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ หยุดนิ่งอย่างเดียว ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่ง ท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์เหมือนกันหมดเลย และท่านก็นำความรู้ที่ท่านได้บรรลุนี้เนี่ย มาสั่งสอนแด่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือ ท่านทำอย่างไรก็สอนให้ผู้อื่นทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นท่านบรรลุธรรมอันใด ทางมนุษย์และเทวดาก็บรรลุธรรม อันนั้น ตามส่วนแห่งกำลังบารมี ของแต่ละท่าน บ้างก็บรรลุ เป็นพระอรหันต์อรหัตผล บ้างก็เป็นพระอริยเจ้าตามลำดับต่างๆบ้างก็เป็นโคตรภูบุคคล บ้างก็บรรลุฌาน เป็นฌานลาภีบุคคล อย่างน้อยก็เป็นกัลยาณชนคนดีที่โลกต้องการ แต่ทางมรรคผลนิพพานต้องเป็นอย่างนี้ ผิดจากนี้ ไม่ได้ จะไป สู่อายตนะนิพพาน ต้องหยุดนิ่งอย่างเดียว ตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นิ่งเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นธรรมในธรรม ไปกระทั่งถึงกายธรรม หรือกายของพระตถาคตเจ้า เกศดอกบัวตูม ตั้งอยู่บน จอมกระหม่อมที่เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นลักษณะพิเศษ มีเส้นพระศกหรือเส้นผมคดเวียนเป็นทักษิณาวัตร หมุนขวาตามเข็มนาฬิกาเนี่ย เรียงรายอย่างเป็นระบบระเบียบ บนพระวรกายหรือกายที่ ได้ลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ ในอริยบทสมาธิ ใส เป็นแก้ว จึงเรียกว่ารัตนะ ใส บริสุทธิ์ ใสเกินความใส ใดๆในโลกนะจ๊ะ หน้าตักย่อนกว่า5 วานิดหน่อย เรียกว่ากายธรรมโคตรภู ในกลางกายธรรมโคตรภูก็ จะมีกายธรรมที่ละเอียดกว่า ปราณีตกว่าบริสุทธิ์กว่า เรียกว่ากายธรรมพระโสดา หน้าตัก5 วาสูง5 วา ในกลางกายธรรมพระโสดาก็มีกายธรรมพระ สกทาคามี หน้าตัก10 วาสูง10 วา ใส บริสุทธิ์หนักยิ่งขึ้น คำว่าบริสุทธิ์คือบริสุทธิ์หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลาย ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามีก็ มีกายธรรม พระอนาคามี หน้าตัก15 วาสูง15 วา ใส บริสุทธิ์ทีเดียว ยิ่งขึ้นไปอีก ในกลางกายธรรมพระอนาคามีก็มีกายธรรมพระอรหันต์ หน้าตัก20 วาสูง20 วา ใสเกินความใสใดๆในโลก บริสุทธิ์หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลาย กายใหญ่จะซ้อนอยู่ในกายเล็ก ซ้อนกันได้ เพราะว่าละเอียดกว่า เป็นชั้นๆเข้าไปอย่างนี้ เราเป็นชาวพุทธ จะต้องปฏิบัติตาม คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องฝึกใจให้หยุดให้นิ่งให้ได้ ให้เข้าถึงธรรมดังกล่าวตั้งแต่ดวงธรรมเรื่อยไปกระทั่งถึง กายในกาย และเข้าถึงกายธรรม ไปตามลำดับชั้นให้ได้ จึงจะได้ชื่อว่าเป็นชาวพุทธที่แท้จริง เป็นอุบาสกอุบาสิกาผู้เขาเป็นนั่งใกล้พระรัตนตรัย เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะบูชาข้าวพระนี่นะจ๊ะ ให้ลูกทุกคนหยุดใจให้นิ่งนุ่มอยู่อย่างนี้นะ นิ่งอย่างเดียว สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งเป็นไม่มี คือจะไปหาความสุขจาก ชาวโลกทั้งหลายแบบนั้นไม่เจอ ความสุขไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์ภายนอก ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือเบญจกามคุณอะไรต่างๆ สิ่งนั้นไม่จีรังยั่งยืนไม่เป็นสาระแก่นสารของชีวิต ความสุขไม่มีในนั้นเลย มีแต่ความเพลิน ความเพลียแล้วก็มีปัญหา หมดเวลาของชีวิตไปเปล่าๆความสุขมีอยู่ที่เดียวคือที่ใจหยุดนิ่ง หยุดอย่างเดียวนี่แหละ จึงจะเข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้ ซึ่งถ้าหยุดใจได้แล้ว เราจะเห็นความแตกต่าง จากสิ่งที่เราผ่านมา หรือสิ่งที่เราใฝ่ฝันว่าเราอยากจะเป็นอย่างนั้น แบบโลกโลกเขาอย่างนั้น มันจะแตกต่างกัน อย่าง ประมาณไม่ได้ เพราะนั้นใจหยุดที่จึงเป็นเรื่องที่ สำคัญมากๆนะจ๊ะ วันนี้เราจะประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งเป็นบุญใหญ่ เราทำกันต่อเนื่องมา หลายสิบปีแล้ว ทุกเดือน ไม่ขาดกันเลย บูชาข้าวพระนี้เนี่ยเป็นบุญใหญ่มาก เพราะว่าจะน้อมนำเอาเครื่องไทยธรรม ดอกไม้ธูปเทียนอาหารหวานข้าว ซึ่งเป็นของหยาบนี้เนี่ย กลั่นให้ เป็นของละเอียด ด้วยใจหยุดใจนิ่ง โดยการประกอบวิชาธรรมกาย ของมหาปูชนียาจารย์ ทุกท่าน จนกระทั่งความละเอียดนี้เท่ากับอายตนะนิพพาน เท่ากับพระนิพพานที่อยู่ในอายตนะนิพพานนั้น ซึ่ง ท่านจะเป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเราทั้งหลาย มีนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ไทยธรรมเหล่านี้ก็จะน้อมไปถวายท่าน ซึ่งการที่ถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง หรือพระอรหันต์สักองค์หนึ่ง ก็ได้บุญมหาศาลอยู่แล้ว แต่นี่นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน มีมากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งหลายเนี่ย ล้วนเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ มีอานุภาพทั้งสิ้น บุญจึงยิ่งใหญ่ไพศาลเป็นอสงไขยอัปปมาณัง เคยจะนับจะประมาณไม่ได้ เป็นบุญพิเศษสำหรับผู้มีเป้าหมายพิเศษ ที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม จะต้องได้บุญพิเศษนี้หล่อเลี้ยงไปเรื่อยๆ เพื่อปฏิบัติภารกิจที่สำคัญ คือการลื้อวัฏฏะ หรือการปราบมารประหารกิเลสให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ในแหล่งกำเนิด แห่งมารทั้งหลาย จึงจะมีโอกาสได้บุญพิเศษนี้ เพราะนั้นจะเป็นบุญใหญ่ ที่บังเกิดขึ้นได้ยากยิ่ง ดังนั้น ลูกๆทุกคนผู้มีบุญทั้งหลายเนี่ย จะต้องตั้งใจกันให้ดี แม้วันนี้เราจะยังไม่เข้าใจมาก หรือเข้าใจในระดับหนึ่งก็ตาม แต่ให้ตั้งใจไว้ให้ดีทีเดียว ให้ได้อานิสงส์อันยิ่งใหญ่นี้ ติดไปใน ทุกภพทุกชาติกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรม ตั้งใจก็คือเอาใจมาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ดังกล่าว ให้หยุดใจนิ่งเฉยๆ หยุดอย่างเดียว จะกำหนดบริกรรมนิมิตเป็นดวงใสๆก็ได้นะจ๊ะ หรือองค์พระใสๆที่เราคุ้นเคยก็ได้ น้อมไว้ที่กลางกาย ถนัดอย่างไหนให้ทำอย่างนั้น แล้วก็ค่อยประคองใจให้หยุดนิ่ง นุ่มโดยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับผลใหญ่ที่จะบังเกิดขึ้นเป็นอสงไขยอัปมาณัง ให้ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ